สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมตอนนี้อยู่ที่ช่องเสี่ยอาร์ม JO วัน นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าบ้านผมนะครับนี่ อ่า นี่ครับไทยรถแห่คอฟฟี่นะครับอันนี้ร้านกาแฟนะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้เปิดแล้ว <laughs> อันนี้จะเป็นหน้าบ้านผมเองนะครับที่เทพสถิตนะครับ อ่านี่ครับนี่ก็จะเป็น รถตู้ศิลปินนะครับผมนี่ดูสติกเกอร์ ข้างหลังครับไทยรถแห่นะครับผมนี่ นี่ครับบรรยากาศยามเย็นนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผม บ้านผมก็จะเป็นร้านค้านะครับแต่ของก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ <laughs> นะครับนี่ก็จะมีอะไรที่พ่อขายตรงฝั่งนู้นนะครับผม นี่ ไทยรถแห่กาแฟนี่พี่สาวผมนะครับเจ๊อ้อยไทยรถแห่นะครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ฝากติดตามช่องด้วยนะครับเจ๊อ้อยไทยรถแห่นะ อ่าแล้วก็ช่องเฮียชาไทยรถแห่นะครับ นี่บรรยากาศยามเย็นครับพี่น้องอืม สบายสบายนะครับพรุ่งนี้ ผมจะลงใต้นะครับก็ฝากพี่น้อง ฝากติดตามด้วยนะน่าจะมีอะไรสนุกสนุก ได้ ได้ทำให้รับชมกันนะครับผมได้ถ่ายให้รับชมเนาะ ครับไปลงใต้นะครับประมาณสามวันนะครับผมสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะครับมาก่อนจะกลับบ้านนะครับผม นี่อันนี้ก็จะเป็นลูกค้านะครับ มาซื้อนี่จะเป็น ข้างบ้านเนาะพี่น้องนู่นโรงรถอยู่ฝั่งนู้นเห็นไหมโรงรถจะอยู่ตรงนู้นนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับผม นี่ นี่ก็จะเป็นโรงรถแห่นะครับผมนะ ก็หลายคลิปแล้วเนาะก็รีวิวให้ดูเยอะแยะมากมายแล้วนะครับผมวันนี้เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับถึงสิบสองล้อนะครับผมว่าจะมาวันไหนแน่จะเริ่มทำวันไหนจะทำอะไรบ้างปีนี้นะครับผม รถแห่สิบสองล้อนะครับตอนนี้ก็กำลังประกอบอยู่นะครับถึงที่ไทยแล้วประกอบอยู่นะครับผมเป็น Isuzu Giga สิบสองล้อนะครับแต่ผมยังไม่ได้ไปรับนะครับยัง เคลียร์งานอยู่แล้วก็ทางรถเขาก็กำลังเก็บงานให้อยู่นะครับผมอ่าสิบสองล้อรอติดตามเนาะพี่น้องเนาะอันนี้จะเป็นหกล้อคันเก่านะอ่าที่ยังใช้ออกงานอยู่นะครับปัจจุบันนี้ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับผมเดี๋ยวอีกสักสักพักก็จะเอาสีตรงนู้นออกนะครับสปอนเซอร์นะครับพอดีหมดสัญญากับสปอนเซอร์แล้วก็จะได้อ่า เอาออกเนาะเออนู่นตรงนู้นนะครับผม นี่ นี่ก็จะเป็นรถแห่ไทยรถแห่นะครับฝากพี่น้องติดตามแล้วก็หางงหางานเด้อครับผมนี่ ของผมจะเล่นเป็นลำวงสามชาตินะครับส่วนใหญ่หมอลำก็เล่นได้นะอืมนี่ครับ นี่ ไทยรถแห่นะครับเดี๋ยวจะเริ่มเคลียร์รถแห่กันแล้วนะครับแล้วก็จะได้เตรียมตัวทำสิบสองล้อนะครับสิบสองล้อพวกผมจะเชื่อมโครงกันเองนะสิบสองล้อไทยรถแห่จะเชื่อมโครงกันเองนะครับตัวถังอันนี้ก็เชื่อมเชื่อมเองนะครับนี่ ตัวถังเชื่อมแล้วก็ อ่าพอให้ไปเขาให้เขาทำลายนูนให้นะครับนี่ข้างหน้าข้างหลังนี่อันนี้ให้อู่ประวิทย์เนาะทำทำลายนูนให้นะครับผมส่วนโครงหรือว่าการออกแบบดีไซน์ต่างๆเดี๋ยวพวกผมจะได้ทำเองนะครับสิบสองล้อน่าจะมาไม่เกินเดือนหน้านะครับปลายเดือนนี้น่าจะได้แล้วก็รอพี่น้องฝากติดตามด้วยนะครับผมนี่คันนี้นะครับไปไกลสุดนะครับ ที่บางสะพานประจวบคีรีขันธ์นะ อ่าเพิ่งไปเล่นมาอ่าเหมือนเดือนที่แล้วนี่เองเดือนมิถุนายนนะครับ สองเดือนที่แล้วเออ ไปเล่นมานะครับเอารถแห่เนี่ยลงลงใต้นะเกือบลงใต้เลยเพราะว่าผ่านผ่านประจวบก็จะเป็นชุมพรชุมพรก็ลงใต้แล้วเนาะอ่าแต่ตอนนั้นก็เหมือนใต้นั่นแหละครับไปไกลมากนะครับ เดินทางสิบสองชั่วโมงอ่ะไปใต้นะคันนี้ นะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้ผมเอาคอนเสิร์ตไปเล่นที่ เกาะพะงัน สุราษฎร์ธานีนะครับผมก็ฝากพี่น้องนะครับคอยติดตามผมด้วยนะครับ ว่าจะทำคลิปอะไรนะครับผม ก็ฝากพี่น้องติดตามนะครับผมว่าทำคลิปลงใต้นะครับผมก็จะขับตั้งแต่โคราชลงไปสุราษฎร์ธานีเลยนะครับวันพรุ่งนี้ก็ต้องไปนอนอยู่แถวแถวท่าเรือนะครับแล้วก็เอารถขึ้นเรือไปอีกเนาะแล้วไปลงใต้วันพรุ่งนี้นะครับฝากติดตามด้วยนะคลิปพรุ่งนี้น่าจะสนุกนะครับแต่ว่าน่าจะถึงประมาณสักเที่ยงคืนเดี๋ยวตอนเช้าผมก็จะมาถ่ายอีกทีนะต้องบอกไว้คร่าวๆนะครับอยากให้พี่น้องติดตามชมนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นโรงรถของผมนะนี่ ก็ถ้าเกิดผมทำคลิปไหนที่มันเอ่อไม่โอเคหรือพูดเอ่อไม่เพราะก็ขอโทษพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับผมอ่าอยากให้ทำคลิปแบบไหนอยากให้ทำคลิปอะไรนะครับผมตอนนี้ก็มารีวิวอ่าโรงรถของตัวเองให้ดูอีกรอบหนึ่งนะแล้วก็รีวิวบ้านเนาะข้างๆนี่นี่ก็จะเป็นบ้านนะครับ นี่ แล้วก็รถทุกคันในนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น รถแห่ของพ่อนะครับผม ก็ฝากพี่น้องนะครับติดตามด้วยนะครับผม นี่แม่ก็มาบ้านเรียบร้อยแล้ว <coughs> ได้อะไรแม่ นี่ก็ ไม่ได้อะไรเพิ่มเนาะ <laughs> แม่มาถึงบ้านแล้ว <laughs> ขึ้นไม่ได้
ถึงเวลา
ยายขึ้นถึงแล้วนะครับผมรถมา ไอ้ครับ นี่โอ้นี่ดอกกระเจียวด้วยนี่หน่อกระเจียวหมดเลย เดี๋ยวคุยกันก่อนครับแม่ เป็นไงวันนี้ไปตั้งแต่กี่โมง
ไปทั้งวันเลยวันนี้
นั่น
สวัสดีค่ะ
ไม่กล้า ไม่กล้าบอกผมหรอกกลัวผมว่าไงผมไม่ให้ไปทำนาก็ยังไปทำนะแต่ว่ายังไงก็ความสุขแกเนาะ อ่ะ วันนี้ทำกับข้าวอะไรกินแม่ เอาคิดคิด
ก็ยังไม่รู้เมนูเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวแม่จัดให้
เดี๋ยวแม่จะได้จะก็พูดอะไรป้าป้า นี่อยู่ข้างบ้านเรียบร้อยแล้วมาค่ำตลอด นะครับผม มาค่ำตลอดเลย นี่ ครับก็เมื่อกี้ก็รีวิวลงรถให้ดูเนาะแล้วก็เลย พี่สาวตำส้มตำให้นะครับ ก็เลยนี่เดี๋ยวมากินมีไก่ทอดมีไก่ เค เอฟ ซี เนาะ ไก่เค
อืม
เอฟ ซี แล้วก็ส้มตำนะครับ แล้วก็อันนี้เขาเรียกลูกอะไรนั่นนี่ ลูกอย่างเนี่ย
เอิ้น
เรียกลูกอะไร
มักมักเม่า
หมักเม่านะครับหมักเม่า อืม อืมเม่าเบอร์รี่ เยอะเลยละ ว้า มีส้มตำครับ มาเด้อพี่น้อง มาได้กินข้าว อืม หวานด้วย <laughs> อืม เมื่อกี้ก็รีวิวไปแล้วแม่ก็เพิ่งกลับมาแม่ แม่ มากินข้าวแล้ว กินส้มตำไหม นี่แม่กินข้าวก่อน <laughs> นี่ไก่ เค เอฟ ซี ครับ ซื้อมาฝากแม่แต่ว่าก็กินเองแล้ว อืม กินข้าว ส้มตำ ส้มตำ นะยิ้มยิ้มหน่อยอ่ะ เจ๊อ้อยครับเจ๊อ้อยทำอร่อยไหม
ช้อน ช้อนช้อนโอ้เจ๊อ้อยอร่อยทุกอย่างเลย
นี่ละมือนี่ละ
เล็บดำเนี่ยไม่ได้ตัดให้ดู
ไม่เป็นไรกินเลย เพราะว่ามือแม่
ง่ายไปไหน
เผ็ดไหมเนี่ย
ไปนิด ไปนิดรู้ง่ายไปไหน
อืมมักเมา ใช่ไหมเขาเรียกอะไร
ไม่มีปัญหา
อะไรแม่อร่อยไหม
อร่อย สุดยอดเลยเผ็ด
ยอดเลยพี่ จะว่าผมทำไมอ่ะ
นี่ยังไม่ช้าเลยช้าไปไหนอ้อย
มันได้กินข้าว
ให้กินไม่ได้หรอก
เล็บนะ
อร่อยอร่อยมาก
อร่อย ไม่กินเผ็ดไม่ค่อยได้นะ
เอาป้อนแม่
อ้าว ป้อนแม่ด้วย
เห็นไม่ช้าเลยช้าไปไหนวะ ฮะ เป็นไข่
ลูกเดรคุณ
เอา
โอ้บอกตัดมืดเลยหนู
ด้วย น้องออกมา
งั้นเดี๋ยวมากินที่นี่
เอาเลย
อร่อยอร่อย
นี่เลยนี่หอยอ่ะ
เออก่อนกันไปเลย ไปจำตุ่ม
ไปให้น้องไหม
อืม
กินด้วยกันแซ่บ
เจ็บ
ลูกนี่มันได้ตัด
อยู่ต้องแย่งกันกินนี่มันจะอร่อย
วันแม่แม่ต้องป้อนลูก
เลยมาหลายวันแล้ว
ไม่เป็นไร
ว่าแม่ลูกต้องขอตังค์แม่
ถูกต้อง
ไม่ต้องมานะครับ
ลูกต้องกอตังแม่
เผ็ด เผ็ดละ โอ้ยเผ็ด
แม่มีตังค์แล้ว
นี่มะเขือเทศมีประโยชน์ลูก
หน้าทีมเนาะ เนาะ
เพิ่มละ
เนาะ จำดู จำดู
โอเคครับเดี๋ยวก็ได้กินแล้ว เผ็ด ก็ฝากพี่น้องนะครับกดติดตาม ช่องเสี่ยอาร์ม JO วัน มาด้วยนะครับ อ่าพรุ่งนี้นะครับผมจะลงใต้ มีคลิปสนุกๆให้แน่นอนฝากติดตามด้วยนะ
เจอใครบ้าง
กับที่ มีเจนมีออย แล้วก็น้องชาติแล้วก็ทีมงานไทยแลนด์หน่วยที่หนึ่ง
อืม
เต็มวงเลย ไปรถตู้สองคันนะครับพรุ่งนี้ น่าจะมีอะไรสนุกๆให้ชมแน่นอนนะครับฝากติดตามนะครับเดี๋ยวพาไปดูอ่าทางใต้เนาะว่าทะเลเขาสวยบออย่างเงี้ยนะครับต้องลองชม นะครับผม ก็ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามมันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ